สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 นะครับ สืบเนื่องมาจากที่แอดมินได้จัดรายการสดสรุปมติคณะรัฐมนตรีจบลงไปนะครับเพราะนั้นคลิปนี้ก็ มาสรุปให้สั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าการเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะครับ ท่านผู้ชมรบกวนตั้งใจฟังให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีการแยก เป็นจังหวัดจังหวัดนะครับตามประกาศ ล็อกดาวน์นะครับใครประกาศก่อนจังหวัดไหนประกาศก่อนจังหวัดไหนประกาศหลังเพราะนั้นมันจะมีข้ามไปข้ามมานะครับ อันดับแรกนะครับขออนุญาตไปที่มาตรา 33 นะครับในส่วนของ นายจ้างนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับหรือว่ายังไม่ได้แจ้งข้อมูลให้ทางสำนักงานประกันสังคมได้รับทราบ ในพื้นที่3+16 จังหวัดนะครับ3จังหวัดที่ว่าก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยานะครับรวมกับอีก16จังหวัดใหม่ ให้นายจ้างนะครับรีบดำเนินการขึ้นทะเบียนนะครับไปจนถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2564 นะครับเพื่อรับเงินเยียวยาทั้งในส่วนของนายจ้างและลูกจ้างนะครับนี่คือของมาตรา 33 นะครับในส่วนของ 10 จังหวัดแรกนั้นก็มีการโอนไปแล้วนะครับ มีการโอนไปแล้วตั้งแต่วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 แล้วก็ 3 จังหวัดก็มีการโอนไปแล้วในวันที่ 9 นะครับส่วนท่านใดยังไม่ได้รับเงินก็ไปแก้ไขบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนก็จะมีการโอนซ้ำในวันที่ 13 สิงหาคม 64 นะครับ แล้วก็จะมีการโอนซ้ำทุกๆวันศุกร์ของสัปดาห์นะครับจนกว่าจะครบ ส่วนนายจ้างที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนนะครับหรือยังไม่ได้ดำเนินการใน3+16 จังหวัดดังกล่าวมติครม.วันนี้ก็ ขยายเวลาให้ถึง 24 สิงหาคม 64 นะครับให้รีบดำเนินการ ทีนี้ไปถึงอีก 2 มาตราที่คนรอคอยการเยียวยานะครับ วันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่ามติคณะรัฐมนตรียังไม่ได้มีการพูดถึงวันที่จะโอนเงินแน่นอนนะครับเราก็จะต้องยึดตามข้อมูลที่ท่านรัฐมนตรีแรงงานได้เปิดเผยออกมาก่อนหน้านั้นว่านะครับได้เสนอทางด้านสภาพัฒน์คณะกรรมการกลั่นกรองไปว่าคาดว่าจะจ่ายเงินของมาตรา 3940 ได้ใน 29 จังหวัดพร้อมๆกันนะครับในช่วงวันที่ 24-25 สิงหาคมนี้แต่รายละเอียดวันนี้มติครม.เรื่องของวันที่โอนเงินเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงนะครับแต่ว่าเอ่ยถึงเรื่องของมาตรา 40 ที่จะสมัครในจังหวัดสีแดงเข้มใหม่ว่าจะตัดยอดเมื่อไหร่นะครับ มาตรา 40 นะครับ อันนี้ย้อนกลับไปที่ 10 จังหวัดแรกนะครับ 10 จังหวัดแรกก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ10 จังหวัดนี้ ท่านจะ สามารถสมัครได้แค่31กรกฎาคม64นะครับอันนี้ภาครัฐเขาจะตัดยอดไปแล้วส่วนท่านใดสมัครในเดือนกรกฎาคมแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์ฟังให้ดีนะครับสมัครในเดือนกรกฎาคมแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์ ภาครัฐขยายให้ท่านจ่ายเงินสมทบได้ภายใน10สิงหาคมนี้นะครับอนุโลมให้ภายใน10สิงหาคมนี้เท่านั้นสำหรับ10จังหวัดแรกใครที่มาสมัครทีหลังก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้ลุ้นแล้วนะครับ ต่อไปครับ ในส่วนของ3บวก16จังหวัดหลังนะครับ3จังหวัดก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยาและอีก16จังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มล่าสุด ท่านสามารถสมัครมาตรา40ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไปตัดยอดเอาในวันที่24สิงหาคม64เพราะฉะนั้น3บวก16จังหวัดสีแดงเข้มดังกล่าวนะครับจะต้องสมัครและชำระเงินสมทบภายใน24สิงหาคม64นี้เท่านั้นนะครับจึงจะมีโอกาสได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับในประเด็นที่ยังค้างคาจากท่านรัฐมนตรีไปให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง3และช่อง7ในเรื่องของการเยียวยาเพิ่มเติมใน13จังหวัดแรกว่าจะได้2เดือนทุกมาตราหรือไม่ วันนี้ก็มีคำตอบแล้วนะครับมติคณะรัฐมนตรีขยายเวลา ให้ทางด้านของกระทรวงแรงงานนะครับไปดำเนินการหาทางช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ ล็อกดาวน์นะครับ13จังหวัด สีแดงเข้ม นะครับอันนี้ก็จะเป็น13จังหวัดเห็นไหมครับมันจะมี10มี3บวก16แล้วคราวนี้เป็น13จังหวัด13จังหวัดแรกดังกล่าวประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาคร สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับแล้วก็รวมถึง ชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยานะครับนี่คือ13จังหวัดก็จะได้รับเงินเยียวยา2เดือนแต่ว่าอีก1เดือนเนี่ย ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามติครม.ให้กระทรวงแรงงานไป ดำเนินการนะครับไปดำเนินการหาวิธีที่จะช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นะครับทีนี้ ในเมื่อวันนี้มติครม.ไม่ได้มีการเอ่ยถึงวันที่โอนเงินแน่นอนแต่มีการเปิดเผยจำนวนตัวเลขของผู้ประกันตนมาตรา39และ40ใน29จังหวัดสีแดงเข้ม มีอยู่ประมาณทั้งสิ้น 6,694,200 กว่าคนนะครับซึ่ง6 ล้าน 6นะครับซึ่ง6 ล้าน 6 แสนกว่าคนนี้ จะได้รับการเยียวยาคนละ 5,000 บาทก่อนนะครับคนละ 5,000 บาทก่อนแล้วก็แยกเป็นเมื่อกี้13จังหวัดสีแดงเข้มแรกก็จะได้เพิ่มภายหลังซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่อยู่ที่กระทรวงแรงงานจะทำงานได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับ โดย600,000ขออภัยครับโดย6 ล้าน 6 แสนกว่าคนนั้นนะครับ แยกเป็นมาตรา39ประมาณ1,400,000 คน มาตรา40อยู่ที่5,200,000 คน นะครับเพราะฉะนั้นยอดตัวเลขนี้ก็อาจจะมากขึ้นใน3บวก16จังหวัดหลังนะครับที่ภาครัฐเขาประกาศให้สมัครและจ่ายเงินสมทบได้ถึง24สิงหาคมนะครับเพราะนั้นก็ยอดน่าจะเกิน6 ล้าน 6แต่ณวันนี้3940ทั้งคนเก่า คนที่สมัครใหม่ในเดือนกรกฎาคมนะครับและมาจ่ายเงินภายใน10สิงหาคมนะครับยอดก็อยู่ที่6 ล้าน 6ซึ่งทั้งหมดนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดคาด ก็คาดว่าน่าจะจ่ายเงินได้ช่วงประมาณวันที่20สิงหาตามที่ท่านรัฐมนตรีแรงงานได้เคยเปิดเผยเอาไว้ แต่จะเร็วขึ้นกว่านี้ไหมไม่ทราบ นะครับมันไม่สามารถที่จะช้ากว่านี้ได้แล้ว24 25ต้องเริ่มโอนเพราะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าการจ่ายเงินแบบพร้อมเพย์นั้นจะได้แค่วันละ1ล้านบัญชีเมื่อตอนนี้ตัวเลขที่มติครม.เปิดเผยออกมามีเกือบ6 ล้าน 7ก็ต้องใช้การโอนเนี่ย7วัน นะครับไม่ได้ วันเดียวกันพร้อมๆกันทุกคนนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนแม้ว่าภาครัฐจะยังไม่ได้พูดถึงก็ตามนะครับก็เอามา สรุปให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบแต่เพียงสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนใดแอดมินจะสรุปมา ให้รับทราบกันในครั้งต่อไปนะครับท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันส่งมอบความสุขนี้ผ่านรายการ Anews Time สวัสดีครับ